สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 13 เมษายน 2568 นะครับ วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับ เราจะสาดน้ำกันหรือเปล่า เราไม่มีเวลาสาดน้ำครับ เราจะทำงานครับ นี่อยู่กับทีมงานเพชรอีสานครับ นี่ครับ เก็บของ เร่งเก็บของ ขณะนี้เป็นเวลานะครับ 6 โมง 27 นาทีนะครับ ช่วยกันครับ มอนิเตอร์ ทีมงานเราเก็บมอนิเตอร์ ขาไมค์ เครื่องเสียง ระบบเสียงขึ้นนะครับ เพราะว่าเวทีจะได้เก็บ อาจารย์นักดนตรีก็เก็บเรียบร้อยนะครับ นี่เวทีโดยไอ้ป๋าดอกรักนะครับ สุดยอดดี ป๋าดอกรัก
ครับผม
ครับ เป็นทั้งโฆษก เป็นทั้งเวที เป็นทั้งพ่อครัว
สารพัดอย่าง
สารพัดอย่างอีหลี แน่นอนอีหลี ป๋าดอกรัก
ทุกรูปแบบ
แน่นอนอีหลีนะครับป๋าเนาะ อันนี้อาจารย์พากำลังเก็บสัญญาณ ทีมงานเราก็เร่งครับ เก็บของนะครับ มื้อนี้เก็บไวกว่าพวกเก่า เพราะว่าเก็บก่อนเวลา ทีมไฟทีมจอกำลังฉายหนังม่วนๆ ต้องเก็บก่อนเลย <laughs> นี่ครับ ทีมจอและทีมไฟนะครับ SN นะครับ จากอุดรธานีครับ ทีมงานคุณภาพ ครับ ทีมงานกำลังเอาตู้มอนิเตอร์ขึ้นรถครับ เก็บของไปงานต่อ วันนี้เราจะไปเล่นที่อำเภอพรรณานะครับ นิคมนะครับ จังหวัดสกลนะครับ เอาแม่มจะสร้างสกลนครนี่ครับ โอ้ ดีหลาย <laughs> แต่คือคนเมืองไงที่ไหน 100 โล 100 กว่าโลคือเก่า <laughs> สวัสดีครับผม โอ้ ทีมฉากครับ ทั้งเซตไฟเซตฉากกันครับ โอ้ ฉากเสี่ยงตาย โอ้ โอ้ แถวมันมาเขากินสีกันนะ <laughs> ยังไง นั่งเบิ่งครับผม เก็บของไปเรื่อยๆ ครับ มาดูทีมตู้ลำโพงของเรา มอนิเตอร์นะครับ จากร้านอุบลสายฟ้านะครับ บ่มีแร็คใส่ บาดเบิดแล้ว รถคันนี้บรรทุกทั้งมอนิเตอร์ ทั้งไฟแสงสี ทั้ง PA ครับ ไอ้มาม้วนสายเบสก่อน มันรถเหยียบ คนเหยียบไปมา มันจะพัง ซ้ำมันขาแล้ว แล้ว ม้วนๆ ไว้ ก็แต่ก็เอาออกจากข้อยตีน แต่เหยียบแจ็ค แจ็คพัง แจ็คตัวหนึ่งก็ตัวละ 200-300 ครับ บ่แพงหรอก มันหลายตัวที่ <laughs> เออ ม้วน ม้วน ม้วนสายเบสไว้ ม้วนรถ อาจารย์ เออ ม้วน <laughs> ฟังภาษาแก้วบ่ฮู้เรื่องบ่ <laughs> นี่ครับ เก็บลำโพงครับ ตอนนี้ด้านหลังหัวหน้าวงคนกำลังเก็บของอยู่ครับ ครับ ครับ หัวหน้าวงกำลังควบคุมในการเก็บของครับ ขอบคุณหัวหน้าหนุ่มธงชัยหลายๆ เด้อ ที่ให้ผมมาร่วมสร้างสรรค์ผลงานหมอลำเพชรอีสานบันเทิงศิลป์ในปีนี้ ครับผม เครื่องเสียงบ่จวดเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ ร้องเพลงยังครับ ปูหนีพิษ เรา
แตนตอดปี
แตนปีบ่ ลองเต้นเบิ่ง ต้องห้องน้ำเต้นนำ
แตนตอดปี แตนตอดอีปี แตนตอดอีปี แตนตอดจะปีบวม
โอ้ ฝากด้วยนะครับ น้องจอมแจมนะครับ อนาคตดังนี่นี่ เพราะว่าหัวหน้าหนุ่มธงชัยปั่นปานนี้บ่ดังจังได ยังหวายอยู่ กำลังเก็บของ เราไปดูข้างหน้าเวทีนะครับ นี่ครับ เครื่องปั่นไฟนะครับ 150 โลเท่านั้นนะครับ เหลือๆ เหลือๆ นะครับ กำลังรีบเก็บ บรรยากาศ 6 โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับ ทุกปีเฮาก็บ่ได้เล่นสงกรานต์อยู่แล้วครับ เฮ็ดงานหมอลำครับ สู้ๆ กันไปครับ นี่เก็บของครับ วันนี้เราจะไปที่อำเภอพรรณานิคมครับ วันนี้ก็ 13 เมษายน 2568 นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บ้านวังปลาเสียมนะครับ งานก็ได้เก็บของ หมอลำเงินล้านเพชรอีสานบันเทิงศิลป์ครับ ระบบตู้ลำโพงของเราก็เป็นตู้วาเทคนะครับ เดี๋ยวไปดูตู้ลำโพงนะครับ ตอนนี้ให้ทีมงานเก็บบนเวทีก่อนนะครับ เพราะว่าคันเวทีบ่แล้ว เวทีเขาก็บนเวทีบ่แล้ว เวทีก็บ่แล้ว เก็บบ่แล้ว เพราะเวทีสิเป็นตัวหลักครับ นี่ครับ ตู้ลำโพงวาเทครุ่น V2 นะครับ ข้างละ 12 ตู้นะครับ เบสก็วาเทคนะครับ 21 นิ้วข้างละ 24 ครับ ครับ ฝากไว้ด้วยครับ อุบลไทยซาวด์ 1997 ชุดนี้เป็นชุดวาเทคนะครับ วันนี้ชุดกิฟก็ลงพนาเหมือนกันครับ หมอลำหนึ่งเพชรเมืองชัยครับนะครับ ของอาจารย์ปอครับ ออนโทซีใช้กิฟหมดเหมือนกันครับ ผมบ่ได้เป็นยูทูบเบอร์ได้บ่ได้ไปถ่ายเลย เป็นว่ามีมือมีหน่อยนี่ครับ ชุดนี้มีเสียงเองครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คืนนี้ อย่าลืมกดติดตามรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ